สวัสดีครับสวัสดีพี่ต้อยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ มา
ครับ
รับรถคันใหม่นะครับ เป็น Toyota Commuter นะครับ คันนี้เลยนะครับ สวยงามอ่าอยากจะวันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์พี่ต้อยนะครับ ผมความรู้สึกนะครับ ที่ว่ารู้สึกยังไงนะครับ ที่มาซื้อรถกับร้าน makmee ของเรานะครับ
ก็ตอนมาถึงก็โอเคอะต้อนรับดีมากเลยเพราะตอนแรกก็ว่าจะไปดูแถวทางนู้นอีกพอดีมาจอดนี่ก็ไม่ไปเลยก็จองเลย
เออ ครับผม ไม่ไปแล้วถูกใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็
อืม
มี
ครับผม
อะไรหลังการขาย
ครับผม
เพราะว่าตอนแรกก็ คิดแล้วที่นี่แหละดีเพราะว่ามีหลังการขายมีการบริการหลายที่หลายอย่าง
อ่ามีบริการหลังการขายที่ดีนะครับผม
ใช่
แล้วก็อ่าพี่ต้อยมาจากที่ไหนนะครับจังหวัดสุโขทัยเลยครับ
สุโขทัยฮะ ครับ
มาไกลเลยนะครับ มุ่งหน้ามาที่นี่เลยครับติดตามมาจากช่องทางไหนครับ
มา ก็ดูทาง YouTube แล้วก็ดูทางไอ้ไอ้อะไร ไอ้
Facebook อ๋อ
Facebook ใช่
เยี่ยมเลยนะครับผม แล้วก็ อยากจะให้พี่ต้อยเนี่ยฝากถึงทางทางร้านเราเนี่ยอ่าเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับพนักงานอ่ะเป็นไงบ้างครับผม
โอเคเลยครับที่ต้อนรับดีมากเลยแล้วก็
เออ อ่า
การดูแล
ครับผมถ้าพี่ต้อยมีญาติหรือคนรู้จักเนี่ย
หลายท่าน เดี๋ยวจะแนะนำมาที่นี่เลยเพราะว่ามันมีคนจะออกอยู่
อ่าโอเคครับผม
ใช่
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เพราะว่าไกลไปเขาเห็นรถเดี๋ยวเขาก็เขาต้องดูกันอย่าง
ครับผมแล้วก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับขออวยพรให้พี่ต้อยแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ครับผม ครับ
เอารถคันนี้ไปใช้ใน อ่าครอบครัวนะครับ ขอให้ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ